ว่ามันขึ้นเทียมไหนมันขึ้นเทียมไหนไอ้นี่ลงกับเทียมนั้นเลย
นี่ครับลุงมอนครับ ขวางลายน้องๆครับเนินต่อไปลุงมอนถูกเอาหลบแน่ครับ <laughs> เนินแรกผ่านไปแล้วครับไม่ต่อเนินสองครับ
ต้องต่อได้ติดเลยต้องต่อได้ติด
ขึ้นขอนกันครับขึ้นขอนกันครับไม่ครับขอนเล็กขอนน้อยครับ
ต้องต่อได้ติดกุ้มน้ำอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยบ้านหลังตัวว่างอย่าที่
มีให้เล่นครับ ไปเลยครับไปเลย bye bye ครับ bye bye เนินสองควนน้ำเค็มครับ หินทั้งเพครับร่องทั้งนั้นครับ เสียงนี้เบยะครับเบยะ เบยะชนะแน่นอนครับอ๋อไฟปิ๊บมาแล้วครับไป หินคมๆครับ หินบ้านเราจะเป็นหินคมๆครับ หินจะไม่แววเหมือนอุดรอีสานครับ ที่ผมได้ไป พิชิตบรอนมาครับนี่ครับหินจะเป็นแบบนี้ครับ หินจะเป็นกลิ้งกลิ้งคมๆครับ ทางก็ยาวเอาเรื่องอยู่ครับ พี่บ่าวไก่ครับโอ้ย เสียจังหวะนิดหน่อยครับ ต่อต่อครับต่อต่อ ประธานประธานรอขายประธานอยู่ พี่มอนดันทุรังครับโอ้ยปั๊บปั๊บรูป โอ้ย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 โตครับ ปั๊บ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  ฟังเสียงครับอยู่ด้านหลังกันอีกเป็นสิบครับ มาเป็นช่างอาร์มครับช่างอาร์ม ช่างอาร์มรัตภูมิครับ หินนวดนวดครับ พิชาติครับพิชาติ ว้าว สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ครับ คู่แฝดครับคู่แฝด ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะครับ ยืนไปเลยยืนไปเลยยืนไปเลยนั่นแหละ บังเดชดันทุรังครับนี่ครับ เนียนไปครับ มันจะเป็นหินหินคมๆเป็นรากไม้ครับ สลับสลับครับ นี่น่าจะเป็น ดี ที ครับ ดี ที ยามาฮ่ายามาฮ่า อ๋อ ช่างยาจะนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียจังหวะนิดหน่อยครับ นี่ครับลายประมาณนี้ครับ ลายชัดๆ ช่างเรกมือตึงแห่งเมืองจะนะครับ โอ้ย โอ้ยเสียจังหวะครับเสียจังหวะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ไปต่อได้ครับ น่าจะไปติดกันอยู่ตรง ขอนสองปางสองง่ามครับตอนนี้ครับ หินทั้งนั้นครับ หินคมจริงๆครับหินแหลมมากๆ คู่แฝดเจอปัญหาอยู่ครับตอนนี้ครับสี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ครับโอ้ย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  เลือกลายซ้ายครับ ปั๊บปั๊บอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดนั่นแหละ ยาวไป บายบาย ช่างอาร์มรัตภูมิครับ บายบายโอ้ยมีเบรกนิดหน่อยครับ พี่โอเปลี่ยนมาควบ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับวันนี้ ไปเลย ลุงมอนครับลุงมอน ปั๊บ เบยะครับเบยะ อ๋อ ตามมาด้วยช่างเรครับ เสียงสองจังหวะที่ดังตามมาน่าจะเป็นพิชาติครับ พิชาติ ซี อาร์ ทางซ้อมช่างเรครับโอ้ยรูดขึ้นสบายมาก พิชาติครับพิชาติ เฮ้ยคันนี้ไม่ใช่พิชาติครับ คันนี้เป็นช่างยาครับ ช่างยาจะนะ โน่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 ครับพิชาติกำลังมาครับ มาบังโคลนหน้าแดงมาแล้วครับ ซี อาร์ ร้อยยี่สิบห้าครับ สองจังหวะครับ เสียงหวานหวานครับซูซีหอมหอมครับ ปอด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  เจ้าบ้านทำไว้หรอยอย่างแรงครับ ชันมากครับตรงยาวประมาณ เกือบสามร้อยเมตรอะครับ นู่นครับ บางเดชก็คาเนินครับต้องกลับไปเริ่มใหม่ครับ นู่นครับจ่าอ้นล้ม คาโคกอยู่ตรงนู้นครับ ตั้งกองกันอยู่เพครับตอนนี้ครับ ทั้งจูงทั้ง เคลี้ยงทั้งขว้างทั้งล้มทั้งแกงครับ นี่นะครับดาวเฮลครับดาวเฮล สุดยอด มีแต่ดาวของแท้ บ้านเพื่อนเขาดาวแบบนี้ทั้งนั้น ดาวทิ้งรถลงไป สุดยอดของตรังครับ ยอดมนุษย์ครับ เหลืออยู่คนเดียวครับตรังครับ สู้จริงๆครับ ต้องดึงหน้าครับ โอ้ย คันเร่งหนักร้อยนัด ว้าว เจ็บไหมช่าง นี่ครับ
เราถึงแล้วท่านถึงหรือยัง
ฤาษีหกเนินครับ
เราถึงแล้ว
ค่ำแล้วไม่ออกหลับดีครับ
เราถึงของแล้วท่านถึงของหรือยัง